หนังตาตกเยอะต้องรักษาแบบไหนไปฟังกันครับคำว่าหนังตาตกเยอะเนี่ยความจริงมันมีหลายความหมายนะครับโดยทั่วไปเนี่ยคนเราคิดว่าหนังตาตกเยอะกับตาตกคือสิ่งเดียวกันนะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับสาเหตุของตาตกเนี่ยมันเป็นได้หลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงระบบประสาทหรือว่ามีก้อนหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรก็ตามเกิดขึ้นกับดวงตาทำให้ตาตกนะครับส่วนหนังตาตกเนี่ยก็คือเกิดได้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับก็คือบริเวณหนังตาด้านนอกนะครับมันตกหย่อนลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาก็แตกต่างกันครับถ้าสมมติว่าหนังตาตกเยอะๆเนี่ยสามารถเก็บหนังตาได้เราก็มีหลายวิธีครับเช่น หนึ่ง การยกคิ้วเพื่อทำให้หนังตามันถูกกองขึ้นไปที่มันกองอยู่มันโดนยกขึ้นไปนะครับหรือเราสามารถเก็บโดยการซ่อนแผลใต้คิ้วได้นะครับหรือเราทำตาสองชั้นพร้อมกับเก็บหนังตาไปได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีภาวะตาตกร่วมด้วยนะครับเราต้องหาสาเหตุครับว่าตาตกที่ทำให้ตาปลือที่ทำให้ตาง่วงชั้นตาหลายชั้นเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วเราก็ไปแก้ที่สาเหตุนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตาตกกับหนังตาตกไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถรักษาพร้อมกันได้ครับแล้วแต่คนครับแล้วแต่บุคคลเทคนิคของแต่ละคนก็เลยไม่เหมือนกันนะครับการรักษาจึงเป็นเฉพาะบุคคลครับสำหรับใครนะครับที่กังวลเกี่ยวกับการทำตานะครับหรือว่าอยากทำตาสองชั้นหรือว่าอยากแก้ไขตาปลือนะครับก็สามารถมาปรึกษาพวกเราได้นะครับจักษุแพทย์ที่ Iris Clinic ครับ